เย้ โดนอีกไหนจบ สวย เย้ โมลาก่อนเฮ้ย โอเค ลาก่อนค่ะน้องโม เย้ โอเค สวย เย้ แน่เป็นยังไงล่ะคะ ต่อเสียงความฉ่ำความสวย โอเค น่าจะโดนวายตายอยู่ อย่านะ เย้ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI นะคะ วันนี้ฉันก็เอา Seraphine มาเล่นตำแหน่ง support เหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับ skin Mythmaker เนาะ ถึงจะอยากจะบ่นก็เถอะว่าอยากได้ skin ใหม่ แต่ก็แบบ มันไม่น่ามาง่ายหรอก ถึงฉันจะรู้ก็ตาม แต่ฉันเบื่อแล้วไม่มี skin จะเล่น ถึงมีครบทุก skin ก็ตาม ตอนนี้นะคะเราเจอเป็นไพเนาะกับเอสเรียวนะคะ แต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมาคู่กับเดรเวนเนาะ เอ้ย ฉันหวังว่าตอนนี้เดรเวนจะฉ่ำนะ คือถ้าเดรเวนฉ่ำเนี่ยฉันไม่ค่อยห่วงอะไรเลย เพราะว่านางน่าจะหลบ ไพได้เนาะ นี่นะ โดน poke เรื่อยๆ เอาดีๆปะ โอเค ถ้าเดรเวนไม่โดนดึง ฉันก็หายห่วงแล้ว เอาดีๆ อ่ะ ช่วยเดรเวนตี creep คือช่วงแรกๆอ่ะไม่มีใคร trade สู้เดเวนได้เลย ไม่มีใคร trade สู้เดเวนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเดเวนเราฉ่ำ ฉันคิดว่า ก็คือความสวยความเลิศ อุ๊ย มันขัดได้เหรอ เอาเพิ่งรู้ เอาเพิ่งรู้ว่ามันขัดได้นะเนี่ย <laughs> ถ้าปลาไอหมุนๆของเดรเวนขัดการดึงของไพได้นะคะ โอ้ยฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นความรู้ใหม่เวอร์ แล้วก็ poke ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เอา Bone Plating มาก็จะเจ็บๆหน่อยเนาะ เจ็บไหมล่ะ ฉันเอา Aery มานะคะ ช่วงนี้ฉันอินกับการเล่น Seraphine เอา Aery มานะ เอาดีๆ เพราะฉันมีความรู้สึกแบบว่ามันก็อรรถประโยชน์อะเนาะ Aery ได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งเกราะด้วย เฮ้ย อย่าลึกขนาดนั้นดิ เดี๋ยวก็ขิดหรอก ฉันกลัวป่ามันมา gank อะดิประเด็น เกือบชิบหายแล้วนางเอาฮิวมาไงประเด็น เอสเรียว โอ้ย น่าเสียดายอะ คือแบบ มันได้ first blood เนาะ
You have slain an enemy.
โอเค เอ้า โอ้ย น่าเสียดายอะ ฉันก็ลืมไปเนาะว่าเวลามันหายตัวแล้วมันจะสามารถเพิ่มเลือดได้ พลาดมากอะเมื่อกี้ นั่นได้ double kill ละ อ่ะเดี๋ยวฉันกลับแล้วนะคะ อีโยเนะมาแล้วนะ อีโยเนะมาละ ตายปะตายปะสวยเลิศสวยเลิศแต่ระวังโยเนะนะคะ สวยเลิศอยู่แต่ระวังโยเนะนะ ฉันไม่มีแฟดอะเดี๋ยวฉันกลับก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่งตอนนี้นะคะฉันตั้งใจจะออกเลไลเนาะอุ้ยดับมันได้หลายตัวเวอร์เอาดีๆเลไลอะคาถาเอลซ่าอะ Let it go Let it go ไปค่ะเพื่อนเรา ไพ่มันเวล5แล้วนะคะต้องระวังดีๆเนาะ แหมมาแก้วงแก้วานนะคะ ตอดไปดิ1กลุ่ม ตอดไป2กลุ่มฉันว่าไพ่มันอยู่อีมุมมืดนี่แหละ เย้โดนอีกไหนจบ สวย โอเคโอเค ฉันน่ะกลัวอย่างเดียวคือป่ามันมาแก๊ง โอเคแก้วานก่อนเราต้องรอบคอบนิดนึงนะคะเราจะแบบ โอ๊ยอีดอก กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เออ นี่ไง ไม่ใช่ skill ฟรีหรอกค่ะรู้ค่ะว่าจะกระโดดไป โอเคตอนนี้ฉันได้เลไลแล้วนะคะเดี๋ยวช่วย เพื่อนเอาคลิป โอเค เอาป้อมเหรอ คือแบบมันก็3เอาดีๆ กลับเลยโล่ฉ่ำให้แล้วทีนึงเนี่ยกลับเลยค่ะพอแล้วพอแล้วหล่อนก็กลับเลนหล่อนไปเวก้าเออ นี่ไงป่ามันมาแล้ว โดนอันติ2ตัวไหม ถอยเลย คือมันจะไม่สวยเพราะแบบนี้นะเอาดีๆ เดี๋ยวฉันกลับไปเอาของก่อนเนาะแล้วเราเตรียมรีไฟนะคะ เตรียมรีไฟไปเอามังกรเนาะ โอเค ไปตีหวานก่อน มีระเบิดโม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ วาย โม่มันมาว่ะ โดนโล่ช่ำ อุ๊ยน่าเสียดายจริง อุ๊ย ระเบิดแรงจังวะ ได้ละเย้ อีกไหนมาละอุ๊ยน่าเสียดายอ่ะ เฮ้ยฉันว่าเราเริ่มไม่สวยละฉันว่าเราต้องเอาตัวก่อนนะ เฮ้ยฉันรู้สึกว่าเพื่อนเราอันนั้นเกินไปอ่ะโอเค โอเค ลาก่อนนะฉันไปละ ป่าน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่ เฮ้ยแต่เราได้ first turret ถือว่าเราสวยอยู่นะเอาดีๆ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะ ลาดได้ค่ะ ลาดได้ค่ะ นี่นะ โลฉ่ำค่ะ อย่าให้มันหนีไปเวก้าอย่าให้มันหนีไปหล่อนมีอันติไหม ฉันว่าไอริเลียมันดักอยู่ในนี้นะเออ ถ้าไม่งั้นก็พอก็ได้ค่ะพอก็ได้ อ่ะ ขึ้นรองเท้าแล้ว แล้วก็ขึ้นโล่ฉ่ำไปเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นอันนี้ เดี๋ยวตานี้นะคะ ฉันก็จะออกไอเทมที่ฉันชอบออกอยู่นะคะช่วงนี้ คือจริงๆเราต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ การที่เราจะออก protect เนี่ย ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาออก ไอเทมอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉันลืมชื่อ Serpent Flank ไหม ถ้าฝั่งนั้นไม่ค่อยออกเนี่ย ฉันก็จัดไปเลยค่ะ1กลุ่ม โอ้โห ไปเลยเหรอ อีโม โดนล็อกขา โอ๊ย อ๋อ แต่ไม่เป็นไร มันก็แฟดเนาะ <gasps> Oh my god โอ้ย คือแบบฉันไม่มีอันติอ่ะ น่าเสียดายจัง โอเค แยกย้ายค่ะ แยกย้าย เดี๋ยวฉันไปดันล่างแทนเพื่อนเนาะ วิเดเว่นก็ระวังนะคะ คือแบบด้วยความเป็นห่วงนะคะ ฉันรู้ว่าเธอเล่นฉ่ำ แต่อยากให้เธอระวังตัว อ้าว ป้อมล่างแตกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันไปเติมไฟเลนอื่นเลยนะ เอาดีๆ เลนฉันเนี่ยแหละประเด็น ยังไม่ได้ไปเลย โอ้ my god ไปแล้ว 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 มาไหมอะ มาปะ เย้ โม ลาก่อน เฮ้ย โอเค ลาก่อนค่ะน้องโม ได้ปะ ความสวย โอเค ล็อกไป อุ้ย อุ้ย เลยเหรอ เอสเรียว หวานไปสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ฉันอาจจะต้องไปเติมไฟที่ป้อมบนแล้วเนาะ ไปค่ะ เดรเวนฉันมาแล้ว ขอโทษที่ฉันหนีไปตั้งนานนะ <laughs> นี่ล็อกขาตันไปเลยดิ เฮ้แฟดเลยดิ โอเค เอสเรียวแฟดแล้วนะคะ เราต้องจำ เรายังไม่ อีดอก ตายละ แล้วคือฉันยังไม่มี skill โล่ฉ่ำไง พอแล้ว เอาป้อมดีกว่า ไว้ ฉันว่ามือเอาไม่ได้ เอาดีๆป่ะ โล่ฉ่ำ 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 โล่ฉ่ำความสวย อุ๊ย ฉันว่าระวังมัน ulti นะ เอาดีๆ เมื่อกี้ฉันใช้อันนั้นกับ ulti ไปละ โอ้ ชิบหาย เดเวนไปคนละทางกับฉัน แต่เดเวนฉ่ำอยู่ เย้ โอเค สวย อ่ะ ได้อยู่ โอเค ฉันกลับแหละ เพราะว่าตอนนี้ป้อมเราแตกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาของแล้วก็ไปเติมเลนอื่นเอา โอเค เดี๋ยวฉันจะขึ้นเป็นเทียนะคะ ชิ้นเล็กเนาะ ก็จะขึ้นเป็นตัดฮิวชิ้นเล็กก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้น เขาเรียกอะไรอะ เซราฟนะคะ ขึ้นเป็นคาถามานาใหญ่เลยเนาะ คือที่ฉันออกคาถามานาเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ฉันจะต้องกด skill บ่อยของบ่อยของบ่อยของบ่อยมากเนาะ อ่ะ เพื่อนไปละ โอ้ย ฉันว่าฉันไปไม่ทันอะ เอาดีๆป่ะ ฉันไปไม่ทันอะ นี่นะ นี่นะ ตาย โดนเมโลดี้ เป็นยังไงล่ะคะ อสูรอุซางิฉันช่ำอะ บอกเลย โอ้ย เลิศเวอร์ แต่ฉัน โอเค โอ้โอโอ้โอ นี่ล็อกขาไปครับกระสุนอุซงิ เอ้า ไม่ตายเหรอ เดเวนน่าจะไปดักได้อยู่นะ เอาดีๆ
Enemy turret destroyed.
แฮะ เย้ แน่ เป็นยังไงล่ะคะ ต่อเสียงความฉ่ำความสวย โอเค น่าจะโดนวายตายอยู่ เราก็ทำเลิศทำสวยอยู่นะ เอาดีๆ เดี๋ยวเราดันสูงไว้เลยเนาะ เพราะว่ายังไงเขาก็น่าจะเอาป้อม เอามังกรได้อยู่แล้วละคนเดียว ฉันว่าต้องถอยนะเนี่ย เดี๋ยวจะขิดกันหมดเนาะ โอ้ยเดเวนขอโทษนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เดเวนบ๊ายบายนะ อุ้ยเดี๋ยวฉันต้องเอาเลือดสักหน่อยละ ถ้าจะบวก แน่ไง ไปกันละ ไปกันละ โล่ฉ่ำค่ะ เฉียดดากไปนิดนึงนะคะ กับเจสเนี่ย นี่เดี๋ยวว่าฉันไปเอาช่วยเพื่อนเอาลิฟต์ดีกว่า คือป่าเราไม่ได้สั่งเนาะ ไม่ได้แบบกดเอาเนาะ คือเราไม่มีสมัยอะ เราก็ไม่กล้า เดี๋ยวฉันไปตีหวานตรงนี้ให้เพื่อนก่อน นี่ไง มาเลย โลฉ่ำให้เพื่อน แล้วก็ตีเห็ดน้องโม่ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ โยเนะจะได้ไหม โอเค มันหนีไปละ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า โอเคค่ะ คือตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นอันนี้เลย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ฉันจะขึ้นลาบาดอนนะ พลังเวทต้องมาเนาะ เกาะเราจะได้แบบเยอะๆ เลิศๆ ตอนนี้ฉันจะไม่ตายได้ไหมวะ ฉันจะลองรักษาสกอร์ความสวยนะ คือฉันจะไม่ตายนะ แต่ฉันจะลองรักษาสกอร์ความสวยไว้ คือฉันยังไม่มีแฟดอะดิ เลยจะทำความสวยไม่ได้ตอนเนี้ย ตาย แฟดไปแล้วนะคะ โลฉ่ำให้เพื่อนไปก่อนตอนเนี้ย อ๋อ ปล่อยลิฟต์เลยเหรอ โลฉ่ำไปนะคะ โอ้ย ไอริเลียอันติว้าว อย่านะ เย้ เรียบร้อย โลฉ่ำหมื่นลี้ กดทีโลเด้งแบบเวอร์วังนะคะ โอเค กลับก็กลับนะคะ ป่าบอกถอยก็ถอยเนาะ โลฉ่ำค่ะ อุ้ย ฉันอยากให้เดเวนเลยนะ เดเวนเอาเลย ฉันให้เธอ เพราะเธอคือแบบความฉ่ำอะ เอาดีๆปะ ฉันให้เดเวน ปกติฉันแบบ ห่วงบูมากนะ เอาดีๆ แต่ตอนนี้ไม่น่าห่วงหรอก เอาดีๆ <laughs> เพราะว่าฉันออกคาถามานามาเนาะ มันก็เลยแบบไม่เป็นไร น่าจะไม่มีใครหรอก เพราะว่าถ้ามาฉันดับมันได้อยู่โลฉ่ำ โอเค ตายแล้ว น่าจะได้อยู่แหละ เพราะว่าเรามีตั้งบูช่วย เค โลฉ่ำให้เพื่อน เค คือฉันยังไม่มีอัน เออฉันมาละ เย้ Oh my god Oh my goodness เมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไป <laughs> เมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไป ไม่เลิศมากอ่ะ โอเค โอเค อ่ะ โอเคค่ะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าแบบทีมเราดีเนาะ แล้วเดเวนเราคือช่ำแล้วทีมตอนนี้เราดีด้วยเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Seraphine เนาะที่ออกกับทาเอลซ่าหรือว่าเลไลเนาะฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันชอบออกนะ มันทำให้ Seraphine มีซีซีมากขึ้น ปล่อย skill 3ก็ล็อกขา ปล่อย skill 1ก็ slow ฉันรู้สึกว่ามันเลิศอะก็เลยชอบออกเนาะในช่วงนี้ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ